สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลาสคัดเลือกกองทุนรวมแบบมืออาชีพ รู้ครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ กับน้ำธนทรกาญจนิสากร
และเช่นเคยกับเฟิร์นศิรัทยาอิสระภักดีนะคะ
EP ที่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเรารู้หมดเลยค่ะว่าตอนนี้กองทุนรวมเนี่ยมีอะไรบ้างแต่
อ่าฮะ
EP นี้ค่ะ เราอยากรู้แล้วว่าแล้วถ้าเราจะเลือกกองทุน เราจะเลือกกองทุนอย่างไรดีนะคะ
เพราะว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเลือกไม่ถูกนะคะ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ใช่ อันนั้นก็น่าลงนะคะแต่ว่าเงินมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเนาะมีจำกัดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเวลาจะเลือกแต่ละประเภทกองทุนรวมควรดูอะไรบ้าง อันนี้เป็นแบบพื้นฐานก่อนละกันปูพื้นให้เข้าใจนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะลงทุนจริงๆ อาจจะไปทำการบ้านเพิ่ม แล้วก็เรียนรู้เพิ่มนะคะ
ค่ะ
เอามาดูอย่างแรกก่อนกองทุนรวมตราสารหนี้
ค่ะ
คือกองทุนรวมตราสารหนี้เราคุยกันมาแล้วน้องหนาว่ามันมีเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะ
ค่ะ อืม
ที่อาจจะต้องตามกัน เนื่องจากว่ามีผลต่อเรื่องของตัวยิวหรือว่าผลตอบแทน
คูปอง
แล้วก็เรื่องของราคาตราสารหนี้ด้วยนะคะทีนี้ถ้าพูดใน2มุมละกันนะคะ
ค่ะ
จะได้เห็นว่าไม่ว่าจะตราสารหนี้นั้นจะเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นขาลงมันจะกระทบยังไง เอาดอกเบี้ยขาขึ้นก่อน
ค่ะ
ดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ย้อนกลับไปที่หนักๆเลยเนี่ยก็คือในช่วงหลังโควิด -19 ตอนนั้นเนี่ยนะคะทางธนาคารกลางสหรัฐเขากดดอกเบี้ยลงต่ำเตี้ยเล่ดินเลยนะคะ
อา อืม
แล้วก็เงินเฟ้อมันดีดขึ้นแรง เพราะว่าอัดเงินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งนโยบายการเงิน
ค่ะ
นโยบายการคลังพิมพ์แบงค์ไม่อั้นเลยนะคะ
อัดฉีดเต็มที่เลย ค่ะ
เป็น QE แบบ Unlimited นะคะทำให้ตัวเงินเฟ้อมันพุ่งสูงขึ้น เขาก็เลยจำเป็นต้องสกัดเงินเฟ้อด้วยการขึ้นดอกเบี้ย
อืม
ทีนี้ขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนะคะ แล้วมันจะกระทบอะไรกับตราสารหนี้ อย่างที่เราคุยกันไปครั้งก่อนคือตราสารหนี้เนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับมันมีคูปองเนาะ
ค่ะ
พอมีคูปองดอกเบี้ยถ้ามันเป็นขาขึ้นแปลว่าวันเนี้ยที่เรามีอยู่สมมติคูปองอยู่ที่ 1% แต่พอมันเริ่มเป็นขาขึ้นแหละคนที่ซื้อหลังเราอาจจะได้คูปองประมาณสัก 2% 3% 4%
ค่ะ 2 เซน มากกว่าเรา อา
คำถามคือแล้วใครจะอยากได้ของเรา
ค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
นะคะ ตรงกันข้ามเราอยากจะได้ของคนอื่นด้วยซ้ำดังนั้นถ้าเราอยากปล่อยของเราเลยจำเป็นต้องลดราคาของเรา
เราก็คืออยากจะให้เหมือนว่าเซลล์ของเราอะลดราคาลงมา
นั่นแหละเลยเป็นเหตุผลที่ถ้าสมมติดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะคะ จริงๆแล้วควรหลีกเลี่ยงการลงทุนในตราสารหนี้
อา
แต่ถ้าจะลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยงควรลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นๆเช่น
ค่ะ
3 เดือน 6 เดือน 1 ปีพอแล้วนะคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นขาขึ้นแบบรอบที่แล้วเนี่ย มันจะทำให้ราคาร่วงหนักทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวคูปองเราก็ได้น้อยด้วย
อืม
ดังนั้นดอกเบี้ยขาขึ้นควรลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นๆนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้ไว้
ระยะสั้น ค่ะ
ส่วนตรงกันข้ามนะคะก็คือช่วงเวลาแบบเนี้ยหลายคนก็อาจจะเห็นว่าดอกเบี้ยน่าจะกำลังเป็นขาลงและพอดอกเบี้ยจะเป็นขาลงเหมือนที่เราคุยกันครั้งก่อนๆเลยเนาะก็คือเราก็จะมีภาษีเพราะว่าเราได้คูปองที่สูงนะ
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็จะทำให้ราคาของตัวตราสารหนี้มีโอกาสขยับขึ้นได้ถ้าดอกเบี้ยลงแรงๆแปลว่าดอกเบี้ยขาลงควรลงทุนในตราสารหนี้ระยะยาวขึ้นนะคะจะ1 ปี3ปีหรือบางคนจะลง4ปี5ปีก็ได้เช่นเดียวกันแต่โน้ตนะคะมันไม่ได้ลงตลอดขึ้นตลอดมันมีความผันผวนเพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการความเสี่ยงตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม หลังจากที่เราได้รู้แล้วนะคะว่าการลงทุนกองทุนรวมตราสารหนี้เนี่ยก็คือเราจะควรจะดูอะไรก็คือเป็นดูจากดอกเบี้ยนั่นเองนะคะถัดมาเนี่ยเราจะมาดูในตราสารทุนบ้างค่ะพี่เฟิร์นซึ่งตราสารทุนเนี่ยก็คือเหมือนที่เราคุยกันไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือลงทุนในหุ้น
อืม อืม อืม
นะคะซึ่งมันก็จะแบ่งออกมาเป็นทั้งหุ้นไทยและก็หุ้นต่างประเทศนะคะแต่วันนี้เราจะมาพูดภาพรวมกันว่าการลงทุนในตราสารทุนเนี่ยอีกหนึ่งวิธีในการจัดพอร์ตการลงทุนที่แนะนำเลยนะคะก็คือเป็นแบบ
อืม
Core แล้วก็ Satellite Port ค่ะ
โดยปกติแล้วนะคะหลายคนอาจจะลงทุนแบบค่อนข้างที่จะหลากหลายเนาะเช่นพี่เองเคยไปบรรยายอย่างเงี้ยแล้วก็มีคลาสแบบ
อืม
one on one เนาะเขาก็ทำตัวแผนมาให้ดูพอดีให้โจทย์เขาไปแล้วก็พบว่ามีกองทุนรวมบางคนมี50กองทุน
ค่ะ โอ
บางคนมี 200กองทุน
้ โอ้โฮบางคนมี2,000กองทุนหรือเปล่าไม่ถึงนะคะ
ไม่ถึงแต่ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆไม่แน่นะคะ
ไม่แน่นะคะ
ซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาก็คือพอไม่รู้นะคะว่าเราลงทุนอะไรบ้างจัดพอร์ตแบบไหนมันก็เลยเห็นอันนี้ดีซื้อเห็นอันนั้นดีซื้อเห็นอันนั้นน่าซื้อซื้อนะคะทีนี้ก็เลยอยากให้กลับมาจัดพอร์ตหน่อย
ค่ะ
พอร์ตคือยังไงพอร์ตก็คือทำให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะว่าเงิน100บาทที่เรามีวันนี้มันใส่ไปในสินทรัพย์ประเภทไหนมากน้อยแค่ไหนไปกองทุนรวมอะไรบ้างนะคะ Core Portfolio Satellite Portfolio คืออะไร Core Port ก็คือพอร์ตหลักค่ะพอร์ตหลักที่แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพอร์ตที่เราไม่ได้อยากเสี่ยงสูงมากเกินไป
หรือเป็นพอร์ตที่เราคาดหวังว่ากองทุนนี้แหละพอร์ตตรงนี้จะสร้างผลตอบแทนให้กับเราได้ในระยะยาว
ลงทุนยาวหน่อยนะคะแล้วก็จัดสัดส่วนเอาไว้พอดิบพอดีนะคะไม่เสี่ยงเกินไปแต่ว่าขอให้มีผลตอบแทนที่ดีหน่อยนะคะสัดส่วนนี้ของ
ค่ะ อืม
Core Portfolio หรือว่าส่วนหลักเนี่ยนะคะก็ควรจะลงทุนประมาณสัก 60-70% นะคะวิธีการไปเลือกยังไงล่ะก็ไปเลือกสิ่งที่เราคิดว่าระยะยาวมันไปต่อได้เช่นกองทุนหุ้นโลกนะคะ
อา ซึ่งเราคุยกันไปแล้ว EP ที่แล้ว
ใช่หรือว่ากองทุนดัชนีที่มีค่าธรรมเนียมไม่สูงนะคะมันจะได้ไม่กัดกินเงินเราระหว่างทางแล้วก็ปล่อยให้
ค่ะ
Core Portfolio เนี่ยทำงานไปนะคะซึ่งนี่ก็น่าจะช่วยให้ใครหลายคนไปถึงเป้าหมายได้โดยเฉพาะถ้าเป็นเป้าหมายระยะยาวอย่างเช่นเป้าหมายเกษียณเป็นต้นค่ะ
การเกษียณ ส่วนถัดมานะคะก็คือจะเป็น Satellite Port จริงๆก็จะเห็นภาพแล้วก็คือเป็น Core แล้วก็มี Satellite Port ที่อยู่รอบๆนะคะก็คือเป็นการที่เราจัดพอร์ตโดยคาดหวังว่าเราจะได้ผลตอบแทนหรือผลกำไรบ้างในระยะสั้นนะคะซึ่งในพอร์ตตรงนี้เนี่ยเราก็จะอยู่ที่เงินลงทุนอยู่ที่30หรือประมาณ
อยู่รอบๆ
40% ของพอร์ตนั่นเองค่ะ
ค่ะ ไม่ควรจะลงเยอะเกินไปเนาะเพราะว่า Satellite Port เนี่ยก็คือเวลาเราเห็นจังหวะ บางจังหวะโอกาสบางโอกาสนะคะ
ค่ะ
เช่นสินทรัพย์ทางเลือกอย่างทองคำธีมบางธีมอย่าง AI นะคะ หรือว่าการเคลื่อนไหวสั้นๆ อย่างทิศทางดอกเบี้ยที่จะมาส่งผลต่อตราสารหนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ อืม
Satellite เนี่ยก็เลยมีเหมือนเอาไว้เพื่อที่เราหวังเนาะเขาเรียกว่า enhance ก็คือหวังว่ามันจะเพิ่มอัตราผลตอบแทนกลับมาให้เราได้บ้างนะคะ แต่ความเสี่ยงมันจะมากกว่า เพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการความเสี่ยงส่วนนี้ให้ดีนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นการลงทุนรายประเทศ อย่างบางคนบอกว่าเฮ้ยเห็นบางประเทศกำลังเติบโตนะ อาจจะเข้าไปเลือกลงทุนหรือว่าบาง sector
อุตสาหกรรมนี้
บางธีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถลงเป็น Satellite Portfolio ได้นะคะ แต่ท้ายที่สุดเนาะมันก็ต้องกลับไปดูเป้าหมายของเราด้วยแหละว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะ ลงทุนด้วยเป้าหมายอะไร
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งพอร์ตเนี่ยไปตามแต่ละเป้าหมายด้วยนะซึ่งเดี๋ยวจะมาค่อยคุยกันว่าเราสามารถจะจัดพอร์ตตามแต่ละเป้าหมายอย่างไรนะคะฉะนั้นก็คือสำคัญก็คือเป้าหมายการเงินของเราเป็นอย่างไรความเสี่ยงที่เราได้เป็นอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญค่ะพี่เฟิร์นเราไม่ควรที่จะลงทุนซะโอ้โหกองทุนรวมจำนวนที่เยอะเกินไปนะคะเพราะว่าเวลาของเรามีจำกัดเวลาที่เราจะต้องมาดูแลหรือมอนิเตอร์กองทุนรวมของเราเนี่ยถ้ามีเยอะเกินไปก็เท่ากับว่าเราต้องใช้เวลามากกว่าเดิมหรืออาจจะเสียเวลาถ้าการลงทุนในการลงทุนนั้นๆเนี่ยมีนโยบายที่ซ้ำซ้อนกันนั่นเองค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ ใช่ค่ะ หรือว่าตัว core port มีพอร์ต A แล้วนะคะ มีหุ้น A แล้วเนี่ย Satellite ไปมีอีกเนี่ยนะคะเนี่ยต้องคิดหน่อย
อ่า
คือแต่บางคนก็เข้าใจนะ
ค่ะ
สามารถทำได้ เช่นสมมติเราลงทุนในหุ้นอเมริกาใน core port แล้วนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้อเมริกาดีจังเลยเราอยากจะเติมไป
ค่ะ
Satellite ก็ทำได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ ความสามารถในการรับความเสี่ยง แล้วก็เป้าหมายการลงทุนของแต่ละคนนะคะ
ทีนี้มาเพิ่มเติมให้นิดนึงค่ะกับหลายๆคนที่ให้ความสำคัญกับการลงทุนในต่างประเทศค่ะก็คือเป็น FIF นะคะกองทุนต่างประเทศซึ่งในประเทศไทยค่ะก็จะมีทั้งแบบที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนของไทยเนี่ยไปบริหารจัดการลงทุนเองก็คือเป็นเหมือนกับ direct investment โดยตรงนะคะก็คือไปลงทุนในต่างประเทศเลยกับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการที่บลจ.ไทยเนี่ยไปลงทุนในกองทุนต่างประเทศอีกทอดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ถามว่าต่างกันยังไงก็ต้องบอกว่าถ้าบลจ.ไทยไปเลือกตรงเนี่ยก็เท่ากับว่าเขาเนี่ยไปคล้ายๆกับการ customize เนาะคือเลือกให้เลยว่าอันไหนน่าจะเหมาะสำหรับลักษณะของนโยบายการลงทุนตามที่เขาเขียนไว้ในหนังสือชี้ชวนนะคะ
อ่า
อันนี้คือแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืม
แบบที่2ที่บอกว่าไป feed มานะคะ ก็จะมีทั้ง FIF นะคะ ที่เขาบอกว่าเป็น feeder fund feeder fund แปลว่าอะไรคือเอากองเนี้ยมาทั้งกองเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือ1กองต่างประเทศเท่ากับ1กองไทยเหมือนหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเลย
ก็คือไอกองหลักที่เป็นต่างประเทศเนี่ยเขาจะเรียกเป็น master fund เหมือนเป็นกองแม่แล้วเหมือนเราเนี่ยเป็นกองลูกที่ feeder fund feed เงินไป
1 กองเลยนะคะ ไม่ได้มีอย่างอื่นผสม ยกเว้นอาจจะมีเงินสดนิดหน่อย
ค่ะ
อันนี้คือแบบแรกนะคะ แบบที่2ก็คือเป็น Fund of Fund ก็หมายความว่ากองทุนนี้บอกว่าเฮ้ย เราไม่ควรลงทุนแค่กองทุนต่างประเทศกองทุนใดกองทุนหนึ่งนะคะไปลงในหลายหลายกองแต่ว่าอาจจะอยู่ในธีมเดียวกันก็ได้หรือว่าอยู่ในเป้าหมายการลงทุนนโยบายการลงทุนที่คล้ายกันก็ได้เช่นกันนะคะซึ่งมันมีหลากหลายทีเดียวว่าแต่ละบลจ.เขาจะจัดสัดส่วนการลงทุนอย่างไรนะคะถามว่าแล้วเราควรเลือกอะไรจริงๆเนี่ยเราควรจะเข้าไปดูไส้ในแหละว่า
กองใดกองหนึ่ง ค่ะ อืม
ในแต่ละประเภทของกองทุนรวมต่างประเทศนะคะเขาไปเลือกอะไรมาให้เราซึ่งถ้าเรารู้ไส้ในเนี่ยก็จะได้ตัดสินใจง่ายว่าเราควรจะเลือกแบบไหนไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม
feeder fund เป็น fund of fund หรือว่าเป็นการลงทุนแบบที่เขาไป custom หรือไปเลือกมาให้เป็นตัวตัวเลยก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ฉะนั้นนะคะก็สำหรับวิธีการเลือกกองทุนรวมนะคะอย่างแรกค่ะก็คือกองทุนรวมตราสารหนี้ก็คือจะดูเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะว่าอัตราดอกเบี้ยของเราตอนนี้เป็นขาขึ้นหรือขาลงถ้าเป็นช่วงที่ดอกเบี้ยเนี่ยขาขึ้นเราก็ควรจะเลือกกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นนะคะแต่ถ้าเป็นช่วงของดอกเบี้ยที่เป็นขาลงนะคะก็ควรจะเลือกตราสารหนี้ที่มีอายุยาวนั่นเองนะคะสำหรับตราสารทุนนะคะวิธีการที่เราจะเลือกนะคะก็คือเราอาจจะลองจัดพอร์ตแบบ
อืม อืม อืม
core แล้วก็ satellite port
ค่ะ
core หลักของเราเนี่ยก็คือเป็นพอร์ตที่เราคาดหวังผลตอบแทนระยะยาวนะคะตามเป้าหมายแล้วก็ตามระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ก็ควรจะอยู่ในสัดส่วนนี้อยู่ที่ 60-70% ในส่วนของรอบนอกค่ะที่เป็น satellite ก็จะเป็นกองทุนที่เราเลือกแล้วว่าเราสามารถหาผลตอบแทนหรือกำไรในระยะสั้นได้ซึ่งควรจะอยู่ที่ประมาณ 30-40% อาจจะเป็นในเรื่องของเป็น thematic port นะคะหรือเป็นตามแต่ละอุตสาหกรรมหรือบางเฉพาะประเทศแบบนี้รายตัวเป็นต้นนะคะแล้วก็ในส่วนสำคัญเวลาเราจะจัดพอร์ตแบบไหนก็ตามเนี่ยเราควรจะอยู่ที่เป้าหมายการเงินของเราความเสี่ยงของเรานะคะแล้วก็ไม่ควรจะมีจำนวนกองทุนที่เยอะเกินไปงั้นดูไม่ทันนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือเราได้รู้ข้อมูลแล้วค่ะว่าการที่จะลงทุนในกองทุนต่างประเทศก็จะมีทั้งที่
อืม
บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยเนี่ยลงทุนทางตรงเลยนะคะก็คือเป็น direct investment ไปเลยนะคะ ในการที่เขาเลือก customize ของเขาเองแล้วก็ถัดมาก็คือจะมี2ประเภทนะคะก็คือเป็น
อืม
feeder fund คือ feed ไป master fund กองนี้กองเดียวกับอย่างที่2คือ fund of fund คือลงทุนในกองทุนต่างประเทศแต่ก็จะมีหลายๆกองอยู่ในกองกองเดียวที่บลจ.ไทยไปลงทุนนั่นเองนะคะ
อืม ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นวิธีการลงทุนในสินทรัพย์แต่ละประเภทนะคะให้เราติดไว้เป็นอาวุธนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดต้องบอกว่านี่เป็นหลักการนะ
โอเคค่ะ ค่ะ
เวลาเราไปเลือกลงทุนจริงๆค่ะมันอาจจะมีการผสมผสานกันแล้วเราก็ต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันรวมถึงดูภาพของอัตราแลกเปลี่ยนด้วย
อืม
sentiment ตลาดด้วยเป้าหมายการลงทุนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาหลักนี้ไปใส่ไว้นะคะเป็นหนึ่งในอาวุธละกันแต่ว่าอาจจะต้องประกอบส่วนอื่นๆเข้าไว้ด้วยกันด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูละกันว่ามีอะไรที่เราต้องรู้อีกบ้างนะคะส่วน
ค่ะ
episode หน้าเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่า1วิธีที่หลายคนเข้ามาทำความรู้จักกับกองทุนรวมก็คือใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายเครื่องมือนะคะ SSF เอง
ค่ะ
RMF เองหรือว่าไทย ESG แต่ละอันเหมือนต่างกันยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาเจอกันเนาะ
ใช่ค่ะ